เพื่อนๆครับ เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเราก็ว่าล้ำแล้วนะครับ แต่ฮุนไดเขาเล่นเปิดตัวรถไฮโดรเจนรุ่นใหม่ วิ่งได้เกือบ แปดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร เติมแค่ ห้า นาที ฟังแล้วมันแปลกใหม่ดี เลยหยิบมาเล่าให้ฟังครับ คันนี้ชื่อว่า Hyundai All-New NEXO ครับ เป็นรถที่ไม่ได้ขายในไทย แต่ถือว่าน่าสนใจ เพราะเขาพัฒนามาเป็นเจเนอเรชันใหม่แบบจริงจัง ทั้งดีไซน์ภายนอกที่เน้นความสะอาดตา clean clean ตามสไตล์รถพลังงานทางเลือกยุคใหม่ ไฮไลท์อยู่ที่ระบบเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนกำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ ที่เขาบอกว่าวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ตัวเลข ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ซึ่งถ้าเป็นการใช้งานจริงในประเทศที่มีสถานีเติมไฮโดรเจน ก็ถือว่าใช้งานได้ใกล้เคียงรถน้ำมันเลยครับ อีกอย่างที่ผมว่าดูทันสมัย คือระบบขับขี่อย่าง e-handling กับ Smart Regenerative ปรับแรงเบรกชาร์จไฟอัตโนมัติ และกระจกมองข้างแบบดิจิตอลที่ให้มาครับ เห็นว่าใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยมาเต็มเหมือนพวกรถยุโรปยุคใหม่เลย ส่วนภายในก็ใช้วัสดุเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมเยอะขึ้น และดีไซน์แบบมินิมอลที่ดูเรียบร้อยมาก อารมณ์คล้ายจะโชว์ว่ารถไฮโดรเจนก็เป็นรถพรีเมียมได้เหมือนกันนะ ถึงแม้ไทยยังไม่มีระบบไฮโดรเจนรองรับ แต่ผมว่า NEXO เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจว่า อนาคตรถพลังงานสะอาดมันไปได้หลายทาง ไม่ได้มีแค่รถไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่เท่านั้นครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับรถไฮโดรเจนแบบนี้ครับ ถ้ามันใช้งานสะดวกเหมือนต่างประเทศ คิดว่าจะ work ในไทยไหม หรือเรายังต้องรออะไรอีกหลายอย่างก่อน ลองแชร์ความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับ ผมอยากรู้มุมมองของทุกท่านเลยครับ